เอาครับมาดูอีกทีแดด ยามเย็นนะครับน้ำ นะครับใช้แผ่น6แผ่นนะครับ มอเตอร์2แรงดูด3ออก3นะครับ ตอนนี้เย็นนะครับระดับแผงก็ยังหันให้ตามตะวันอยู่ นะครับคือไม่ได้ไปตามระบบนะครับเพิ่งจะเสร็จลองเทสดูนะครับ ปกติแผงนี้ต้องหันไปอีกทางนึงนะครับ เพื่อรับแสงเต็มๆอันนี้แสงเข้าไม่เต็มนะครับก็ออกขนาดนี้นะ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็น้องแอนกำลัง ทำความสะอาด นะครับ คือลูกน้องก็หนีหมดแล้ว นะครับทำเองเลยนะครับเช็คโวลต์เช็คแอมป์ ก่อนส่งงาน นะครับน้องแอนก็ปฏิบัติ การเองเลยนะครับ ก็ทั้งหมดก็6แผ่นนะครับ6แผ่นนะครับ ก็มีการทำโครงสร้างด้วยมือเสือนะครับทั้งชุดนะครับ มือเสือทั้งชุดเลยนะครับ นี่ปริมาณของน้ำ นะครับก็ เดี๋ยวไว้พบกัน ในคลิปหน้า นะครับน้องแอนนะ พบกันในคลิปหน้านะ
ค่ะ
โอเคนะครับสวัสดีครับน้องแอนครับ หันหน้ามาหน่อยสิครับ โอเคครับ